あれ、私昨日。
สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่กันในหน่วยการเรียนที่ ห้า แล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนที่ ห้า นี้นะคะ ในหนังสือเรียนของเรานะคะ จะเป็นบทที่ สิบสี่ นะคะ ในบทที่ สิบสี่ นี้ชื่อเรื่องว่าเลียวหลิค่ะเลียวหลิแปลว่าอาหารนะคะ ในหน่วยการเรียนนี้นะคะ นักเรียนจะได้ถามตอบนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ในเรื่องใกล้ตัวนะคะ อย่างเช่น ประสบการณ์เกี่ยวกับการเดินทาง หรือประสบการณ์เกี่ยวกับอาหารนะคะ และนอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังจะสามารถอธิบายถึงลำดับขั้นตอนในการทำอาหารนะคะ หรือกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และเนื่องจากในหน่วยการเรียนนี้นะคะ มีเนื้อหามากพอสมควรเลย เดี๋ยวเซนเซจะทำเป็นสองคลิปนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนในบทการเรียนนี้นะคะ จะมีไวยากรณ์แล้วเนื้อหายังไงนั้น เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับเนื้อหาแรกนะคะ ในหน่วยการเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นการผันคำกริยารูปตะนะคะ คุณคุณไหมคะเราเคยผันคำกริยารูปเตะไปแล้วนะคะ ก็ในการผันคำกริยารูปตะเนี่ยทำได้เช่นเดียวกันกับการผันเตะเลยอย่างไงถ้าเกิดว่านักเรียนลืมไปแล้วนะคะ ลองกลับไปทบทวนในคลิปวิดีโอแรกนะคะ ในเรื่องของการผันเตะนะคะ เดี๋ยวยังไงในหน่วยการเรียนนี้นะคะเซนเซจะสรุปสั้นๆให้ฟังง่ายๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในการผันคำกริยานะคะคำกริยาเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะ โดยกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเราจะขอแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มย่อย เช่นเดียวกับการผันเตะเลยนะคะ มาเริ่มที่กลุ่มย่อยแรกกันเลยนะคะ กลุ่มย่อยที่หนึ่งนะคะ หน้ามัดจะเป็นอิ จิรินะคะอิจิรินะคะ เราจะตัดเขาทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็เติมซึเล็กนะคะ ตามด้วยตะนะคะ ดังตัวอย่างเลยค่ะ มาต่อกันที่กลุ่มย่อยที่สองนะคะ ในคำกริยากลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มย่อยที่สองนั้นนะคะ หน้ามัดจะเป็นนิ บิ มินะคะ นิ บิ มินะคะ เราตัดเขาทิ้งเลยค่ะ เราก็เติมอึ้นตามด้วยดะนะคะ ดังเช่นตัวอย่างนี้เลยค่ะ มาถึงกลุ่มย่อยที่สามกันแล้วนะคะ ในกลุ่มย่อยที่สามนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ หน้ามัดนะคะ จะเป็นคิค่ะ หน้ามัดจะเป็นคินะคะ เราก็จะตัดเขาทิ้งอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เติมอิตะไปค่ะ เติมเป็นอิตะนะคะ ส่วนตัวที่สองค่ะ หน้ามัดนะคะ จะเป็นกินะคะ เป็นกินะคะ เราก็ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็เติมอิดะนะคะ ตัดกิทิ้งนะคะ แล้วเติมอิดะนะคะ ยกเว้นหนึ่งคำก็คือคำว่าอิคิมัตค่ะ อิคิมัตที่แปลว่าไปนั่นแหละค่ะ เราจะผันเป็นอิตะแทนนะคะ ส่วนกลุ่มย่อยที่สี่ กลุ่มย่อยสุดท้ายนะคะ ของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ของคำกริยากลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ หน้ามัดจะเป็นชินะคะ เราก็เติมตะเข้าไปได้เลยค่ะ มาต่อกันที่คำกริยากลุ่มที่สองนะคะ ในคำกริยากลุ่มที่สองนะคะ เราก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็แค่ตัดมัดทิ้งค่ะ แล้วก็เติมตะเข้าไปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทาเบมัตนะคะ ก็เป็นทาเบตะนะคะ โอคิมัตเป็นโอคิตะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านักเรียนยังจำไม่ได้ว่าในกลุ่มที่สองเนี่ยมีคำไหนบ้างนะคะ ก็กลับไปดูในคลิปวิดีโอแรกที่เราผันเตะกันได้เลยนะคะ มาถึงที่การผันคำกริยารูปตะในกลุ่มสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือกลุ่มที่สามนะคะ ในการผันคำกริยารูปตะในกลุ่มที่สามนะคะ ก็เช่นเดียวกับการผันเตะเลยนะคะ โดยจะมีคำกริยาอยู่สองคำนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ก็คือคิมัต คิมัตที่แปลว่ามานั่นแหละค่ะ เราก็จะผันเป็นคิตะนะคะ จากคิมัตเป็นคิตะได้เลยค่ะและคำกริยาอีกหนึ่งคำในกลุ่มนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่าชิมัตนะคะ ชิมัตที่แปลว่าทำนะคะ เราก็ผันจากชิมัตเป็นชิตะได้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการผันคำกริยารูปตะทั้งสามกลุ่มนะคะ ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะแล้วก็กลับไปทบทวนในคลิปวิดีโอแรกการผันเตะด้วยนะคะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยจะอธิบายวิธีการผันไว้อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็วิธีการผันเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วเมื่อเราผันรูปตะกันได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราผันไปทำไมนะคะรูปตะนั้นใช้อะไรได้บ้างนะคะ มาเริ่มที่การนำคำกริยารูปตะนะคะ มาใช้กับไวยากรณ์นี้ค่ะ วีตะโคโตกะอารุนะคะ วีตะนะคะคำกริยารูปตะนะคะ ตามด้วยกะอารุนะคะ เป็นสำนวนที่ใช้เล่าประสบการณ์นะคะ แปลว่าเคยนะคะ ตัวอย่างเช่นซุกิยากิโอทาเบตะโคโตกะอาริมัสกะ เคยทานซุกิยากิไหมนะคะ ก็ถ้าเคยเราก็ตอบว่าให้อาริมัส ถ้าไม่เคยก็อิเยะอาริมาเซน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการผันคำกริยารูปตะ และการใช้วีตะโคโตกะอลุนะคะสำหรับในบทนี้นะคะยังมีเนื้อหาไวยากรณ์นะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อใน part ที่สองนะคะ
They say you too tired, but I think that I love her mama a party girl. She just.